แต่เพื่อให้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงสภาวะการของสภาพปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะสนับสนุนการวิจัย ใน ช่วงแรกนะคะจะงานจะดำเนินต่อไปโดยสมบูรณ์ไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราขาดกำลังของน้องๆเด็กและเยาวชนซึ่งในวันนี้
เป็นข่าวดีในปีนี้ที่เราเริ่มเห็นกลไกการทำงานแก้ปัญหาเด็กเยาวชนเนี่ยเป็นรูปธรรมมากขึ้น ที่ไม่มีไม่ไม่ใช่มีแต่เพียงนโยบายรัฐบาลเท่านั้น แต่เริ่มมีกระแสระดับท้องถิ่นนะครับ ถ้าทางเพื่อนสื่อมวลชนนะครับว่าปีนี้เราน่าจะเห็นการเคลื่อนตัวที่ดี อยากเห็นรัฐบาลเข้ามาช่วยหนุนเรื่องนี้นะครับกลไกระดับท้องถิ่น จะผ่านทางมหาดไทยในเชิงนโยบาย หรือจะจัดงบอีกส่วนหนึ่งสมทบลงไปก็ยิ่งดีนะครับที่ทำให้การลงทุนด้านเด็กเยาวชนด้านสังคมด้านครอบครัวเนี่ยเกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น ที่เป็นรูปธรรมบนฐานข้อมูล แล้วก็สามารถชี้ชัดวัดได้ รายงานต่อประชาคมในท้องถิ่นตัวเองได้ว่าเราทำไปแล้วลูกหลานของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างไรนะครับ เราก็ไปร่วมกับศูนย์กศนเลยนะครับทำโครงการบ้านหลังเรียน ก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากแล้วพ่อแม่ก็ชอบ ก็ขยายไปอีกสี่จังหวัดคือเชียงรายลำปางมหาสารคามนะครับแล้วพอดีทางปปสเนี่ยมาทราบเข้าก็คิดว่าเป็นประโยชน์ ทางสำนักงานปปสภาคสี่ก็ลงทุนขยายผลให้ลงทุนเกือบล้านหนึ่งในการที่จะชวนกศนต่างๆไปดูงานที่จังหวัดเลย แล้วก็ไปขยายผลนะฮะในเขตอีสานตอนบน สิบเอ็ด จังหวัดนะครับอันนี้หนึ่งน่าจะเป็นข่าวดีที่ศูนย์หนึ่งก็ต้องให้เครดิตสสสนะครับมีโครงการหลายโครงการมากนะครับที่เข้ามาทำเรื่องนี้ โครงการเด็กไทยไม่กินหวานโรงเรียนอ่อนหวานเครือข่ายคนไทยไร้พุงอะไรต่างๆนี่นะฮะ ผมพูดเรื่องนี้ก็กระเทือนตัวเองไปด้วยนะครับไม่เป็นไร <laughs> นักดื่มนักสูบหน้าใหม่กับนักสูบนักดื่มประจำเนี่ยนะครับจะต่างกันไหมก็แนวโน้มลดลงทั้งคู่นะครับยกเว้นบุหรี่บุหรี่นี่ในความที่ไอ้สูบเป็นครั้งคราวนี่ยังเป็นของ popular ในกลุ่มวัยรุ่นนะฮะสูบเป็นครั้งคราวนี่มันตุมันลงยาก แล้วที่ระดับเด็กโตเนี่ยอาชีวะอุดมนี่เกือบจะไม่ลงเลยอาชีวะขึ้นในซ้ำ
ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ เพราะว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยคือมันสมองคือทรัพยากรของประเทศชาติ ที่จะเป็นหัวใจหลักในการพัฒนาชาติต่อไปในอนาคต พอเวลาคนเราที่เข้ามาถึงในอำนาจแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกอะไรถึงที่แบบว่าในเรื่องของความโลภอะครับ ก็คือคิดว่าการศึกษาไทยเนี่ย น่าจะสอนในเรื่องของการเรียน การเรียนเพื่อเอ่อเพื่อผู้อื่นไม่ใช่เรียนเพื่อตัวเอง เรียนเพื่อนำไปใช้ในการที่จะพัฒนาประเทศชาตินะครับ นั้นแล้ว ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่อยากจะส่งถึงรัฐบาลก็คือว่า ขอให้สังคมในวันนี้เนี่ย เป็นสังคม ที่ เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน เป็นสังคมที่ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ และสำคัญที่สุด รัฐบาลต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กและเยาวชน
แต่ปัญหาคือว่าสิ่งแวดล้อมที่ผู้ใหญ่จัดให้สิ่งแวดล้อมที่สังคมจัดให้เนี่ยเหมาะสมเพียงใด ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ ผู้ใหญ่ที่อยู่ในห้องนี้คงจะต้องช่วยกันฝากกันออกไปนะ ปัจจุบันนี้สื่อเนี่ยเราจะเห็นว่าอาจารย์อมรวิชช์ช่วยเสนอข้อมูลว่าเด็กใช้เวลากับเรื่องสื่อเนี่ยเยอะมากทั้งอินเทอร์เน็ตทีวีโทรศัพท์มือถือนะครับ คราวนี้ปัญหาคือว่าสื่อเนี่ยมันถูกรับใช้ในเรื่องของธุรกิจ เพราะฉะนั้น เราอย่าหวังเนื้อหา ที่จะเป็นด้านบวกจาก การขายสินค้านะครับคงยากมากๆที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกก็ชัดเจนว่าต้องมีการมีกลไกที่ภาครัฐต้องช่วยทำให้เกิดสื่อดีก็คือกองทุนสื่อสร้างสรรค์
เพราะเรื่องเด็กไม่ใช่เรื่องที่ ฝ่ายรัฐเป็นเป็นตัวเล่นหลัก เพียงฝ่ายเดียว รัฐเนี่ยอยู่ไกลเปลของลูกคุณเกินไป มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เขามาอย่างเงี้ยมาสกัดเด็กอ้วนให้รัฐออกคำสั่งว่าอะไรที่จะไปสกัดเด็กอ้วน นะมันมันไกลอ่ะมันอยู่ที่พฤติกรรมของเด็กซึ่งอยู่ที่คนที่แวดล้อม อยู่ที่คนที่ซื้อของให้กิน หรืออยู่ที่คนให้เงินเขาไปซื้อของกิน คือพื้นที่นอกโรงเรียนซึ่งเป็นพื้นที่ของความร่วมมือ ที่ อยู่นอกอำนาจรัฐอีกต่างหากอยู่ไกลขึ้นนะคะแต่ว่ารัฐมีส่วนเข้ามาเสริมได้จะเห็นได้ว่าการขับเคลื่อนขบวนกับองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ตามผู้ว่าราชการจังหวัดก็ตามเนี่ย เอ่อเป็นตัวเสริมแต่แกนหลักไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งคู่นะคะแกนหลักเป็นสภาเยาวชน แกนหลักเป็นเด็กเป็นเครือข่ายผู้ปกครอง เอ่อคนในพื้นที่ที่อยากเห็นลูกหลานของตัวดี เอ่อมีมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเรื่องบ้านหลังเรียน เรื่องของถนนเด็กเดินหรือเรื่องของ เอ่อการทำงานเด็กในพื้นที่ขององค์กรปกครองท้องถิ่น ในส่วนของสื่อเนี่ยคุณหมอกฤษดาพูดไปแล้วตรงนั้นเป็นพื้นที่ทำงานที่น่าจะทำกับภาครัฐได้ แต่ปัญหาอันนึงที่ฉันคิดว่าน่าเป็นห่วงมากๆคือปัญหาเรื่องแม่วัยรุ่นเมื่อกี้เห็นตัวเลขแล้วเนี่ย เราจะพบว่าสองปีนี้นะคะ ถ้าดูจากตัวเลขแม่วัยรุ่นมันแปลว่าตัวเลขเด็กด้วยนะสมมติว่าคลอดออกมาแล้ว อยู่รอดหมดเนี่ยนะคะสองปีนี้มันคือแสนห้านะคะตัวเลขเมื่อกี้เจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดกับหกหมื่นแปดเนี่ย ประมาณเกือบเกือบแสนห้า เอ่ออีกสิบห้าปีเด็กพวกนี้ก็จะขึ้นมาเป็นกำลัง นะคะเข้ามาอยู่ในวัยรุ่น แล้วอีกภายในยี่สิบกว่าปีก็คือกำลังของเศรษฐกิจของประเทศ เราจะปล่อยไปเฉยๆหรือเปล่า
แต่ขณะเดียวกันก็มีหลายเรื่องนะครับ เรื่องที่เรารอมานานมากอย่างกองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยรอมานานมากเลย หรือเอ่อ สมัยรัฐบาลท่านสุรยุทธ์ก็พูดเรื่องกองทุนพัฒนาสังคมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อาจจะเป็นโอกาสดีเหมือนกันที่ฟื้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ อาจจะทำได้หลายเรื่องนะครับ แม้แต่เรื่องที่คุณหมอกฤษฎาเพิ่งพูดเนี่ยเรื่องการเข้าไปทำให้โครงการสร้างงานสร้างการมีงานทำให้กับเด็กเยาวชน และอาจจะเจาะกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะนะครับ กลุ่มแม่วัยรุ่นกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่อาจารย์เสียพรเล่าจากเรื่องเล่าจากร้านอาหารข้างทางนี่มันเห็นภาพชัดมากนะครับว่าไอ้ความไม่พร้อมนี่มันสร้างปัญหาได้อีกสารพัดเลย เด็กก็จะเหมือนกับถูกตบตีอารมณ์มาตลอดตั้งแต่เด็กเนี่ยพอโตขึ้นมาวัยรุ่นก็แน่นอนครับ เอาคืนแน่ ก็จะเอาคืนกับไอ้พฤติกรรมแปลกๆ ต่อต้านสังคมมั่งอะไรมั่งนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องทั้งสองท่าน ขอบคุณคุณหมอกฤษดานะครับ ในนามสสส ขอบคุณอาจารย์เสียพร ในนามสกวนะครับ นี่เป็น โครงการหนึ่งในไม่กี่โครงการนะครับ ที่เราเห็นทั้งสองสเนี่ยมา ลงขันช่วยกันทำนะครับ ทั้งสกว ทั้งสสส แล้วก็คิดว่าเป็นงานขับเคลื่อนที่น่าสนใจ เพราะขับเคลื่อนบนฐานวิจัย ขับเคลื่อนบนฐานข้อมูล ขับเคลื่อนของ ความมีเหตุมีผลนะครับ ที่จะมารายงานกันทุกปีอย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าเรื่องที่เราฝากไปถึง รัฐบาลนะครับ เรื่องกลไกระดับชาติต่างๆ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าช่วยกันเชียร์ช่วยกันหนุนนะครับ กลไกระดับท้องถิ่น ที่อาจจะเป็น คำตอบสุดท้ายจริงๆนะครับ ในการทำให้เกิดการริเริ่มดีๆเนี่ยขึ้นมาทั่วประเทศนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ